กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ chaopraya channal วันนี้มาพบกับผมนายจูเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Stand Off นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Stand Off หรือเปล่า เออ กูอ่านผิด อาจจะใช้เวลานานนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวผม หยุดเวลาไปเลยนะครับ เวอร์เกินไป ไม่รอแล้ว เครื่องผมก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ เมื่อกี้มันโหลดเป็น สองสาม นาทีอ่ะ ก็เพกดเพกันเลย ตอนนี้ผมตอนที่พี่ผมเล่นผมก็ถึงด่านนี้แล้วครับ เพวินเซน จอห์นลูม ไอเดีย ที่เข้าผิดไม่ได้เล่นนานแล้ว เอาวันนี้ดีกว่า ได้ไหม ไม่ได้หรอ อันนี้ได้ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออนไลน์ มันออนไลน์หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะ ผมเป็นตำรวจนะตอนนี้ โจรเต็มเลย แถวๆนี้โจรเต็มเลย มันกำลังมาด้วย มาครับ จังหวะนี้ เฮ้ยนี่พวกเราเข้าใจ เฮ้ย โอ้โห ผมเล่นก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เกมนี้พี่ผมเล่นบ่อยนะ เขาไม่ได้เคยให้ผมเล่นแต่ มันคือโทรศัพท์ผมนะ ผมก็เล่นได้ เอาปืนอะไรดี ทีเก้าศูนย์ ทีเก้าศูนย์ มาเลย จะหมัดจะมวยอะไรก็เข้ามา ดูดิ ผมก็เลื่อนไม่ หน้าจอผมก็เป็นหน้าจอแท็บเล็ตนะครับ มันก็ เลื่อนแบบโง่นิดนึงนะ หน้าจอผมมันก็จะเลื่อนแบบโง่นิดนึงนะ หน้าจอคนอื่นถ้ามันหน้าจอแบบ เลื่อนลื่นๆอะ แต่ผมมันแบบเลื่อน โอ้โห นี่ก็เลื่อนเกินไป ถุย จะหมัดจะมวยอะไรก็เข้ามา ก็จะ คิว บาย fuck you มา เอ้ยเอ้ย เกิดในป้อมโจร ถุย ช้าช้า ไม่รอดพี่หรอก พี่จอนสามหัว เฮ้ยใครวะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้เต็มเลยมากันเต็มเลย ใครชนะวะเนี่ย โอ้โหกูฆ่าได้สองตัวแม่งฆ่าได้ เยอะกับกูเป็นร้อยเท่า มาเล่นต่อกันเลย มาบ้าบอคอแตกเลยจ้ะ เกมนี้ก็จะมีโฆษณาเยอะหน่อยนะ เกมนี้ก็จะมีโฆษณาเยอะหน่อยนะครับ ออกไปสักทีดิอืมจะโฆษณาบ้าเอ้ยได้กระสุนสี่นัดเหรอหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ได้กระสุนสี่แม็กหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ต้องรอเหรอ หรือเปล่า โอเค ต้องรอจริงๆด้วย ก็ผมก็ไม่เคยเล่นนะเกมนี้เพิ่งโหลดมา เวลาผมหาเกมอะไรเด็ดๆได้ผมก็จะเอามาให้ผมก็จะเอามาแคสกัน สดๆเลยนะครับ บางเกมผมก็อาจจะเล่นกากนะ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม เอาตำรวจโจรดีตำรวจดีกว่า คนเยอะดี ไปเลย อุ้ยเอ้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้เหรอ เฮ้ยตอนนั้นลืมไปเลยมันมีกดเปลี่ยนปืน เฮ้ยด่านนี้เราต้องใช้สไนนี่หว่า เอาปืนพกมาเล่นกับเขาอีกโอ้ เปลี่ยนปืนแป๊บ ปืนนี้ชักจะไม่เหมาะกับการเล่น ด่านนี้ซะแล้ว มันต้องสไน บอกเลยพี่ผมอะเล่นสไนโคตรเก่ง โคตรเก่ง มือสไนมือสไนมือสไน อุ้ย โอ้ชิตแค่ เฮ้ยมันแย่งธงเราได้แล้ว สวยแล้วไง เราแคสเกมทุกเวลาว่างนะครับ วันไหนว่างแล้วก็แคส ผมอาจจะเล่นกากเพราะว่าผมยังไม่ถนัดนะ เล่นเกมนี้ถ้าเล่นไปนานๆมันก็เล่นเก่งเองนะครับ มันต้องใช้การฝึกฝนนะ มีสไนแล้วคราวนี้ อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมา โอ้โห สไนแพ้ แพ้กลอยู่ข้างหลังแน่เลย ใช่ไหม หรือเปล่า โอ้โห สไนแพ้กลกากมาก โอ้โห ยิงเพื่อนตัวเองอีก เล่นกากจริง บอกตรง อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โจรอยู่ไหนหมดวะเนี่ย โดนตำรวจจับแล้วว่างั้นอะ เออ เอ้ย นิ่งๆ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 เอ้ยเพื่อนเอ้ย ตายก็ ดูกาก เฮ้ย โจรไม่ใส่ใส่ใส่ ทำไมยิงรัววะ เวลาผมเล่นแบบนี้ไม่ ไม่ถนัดเลย มันต้องเอาแบบ เฮ้ย ผมเล่น เฮ้ย เล่นสไนไม่เก่ง เล่นนั่นปืนนี้ดีกว่า นี่ลายหมาป่าด้วย ใช่ป่าวะ เออ รัว รัวเว้ย รัว ยังไม่รัวนะ ร้องไห้ โอ้โห ตายคล้ายๆโอเอเก้าสามนี่มันตาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ ใครยิง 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 เฮือตาย โอ้โห ตายตลอด นี่หัวด้วย หัวด้วย โหดปะล่ะ โหดปะล่ะ ชมตัวเองอีก โอ้ กากกว่าเขาแท้ๆ เขาฆ่าไปได้ โอ้โห หลายธงละ กูเพิ่งฆ่าได้แค่หนึ่งตัว อย่างนั้นมันก็ดีไม่ได้สักตัว เออ เฮ้ย นี่ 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 โอ้โห คงต้องกล่าวลากันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ